ปีเตอร์ชไมเคิลร้อยห้าหลบไป พอดีว่าฟานเดอร์ซาร์ร้อยเจ็ดของพี่จะเดินหว่าแค่นั้นแหละ ผู้รักษาประตูโนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยแม่งตันหนึ่งร้อยเจ็ดสำหรับฟานเดอร์ซาร์นะครับผมบอกตรงว่าเด็กผีอย่างผมเนี่ยไม่พลาดอยู่ละ และถ้าเป็นเด็กผีของใครหลายๆคนก็ไม่น่าพลาดใช่ไหมคุณผู้ชมกับผู้รักษาประตูโนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเช่นตัวนี้แม่งตันหนึ่งร้อยเจ็ดโหดเกินไปว่ะและสุดสไตล์การอัพ gnius คิสมาให้แล้วอย่างดีนะคุณผู้ชมนั่นก็คือศูนย์ ศูนย์ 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 ไม่ใช่ครับผมเอาผู้รักษาประตูมันต้องแบบ เนี่ยกล้องบังอ่ะโอ้โหนี่มันต้องหนึ่ง ศูนย์ สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ดนะฮะหนึ่ง ศูนย์ สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับผมคิสมาให้แล้วอย่างดีนะคุณผู้ชมเอาไปอัพตามกันได้และที่บูธเนี่ยบอกตรงว่าต้องอันนี้เท่านั้นอะไรนะซาเวียเอ้ยไม่ใช่ ซาวิง สวิงกิ้งครับผม นี่ที่บูธอันนี้นะคุณผู้ชมเอาไปใส่ตามกันได้เลยนะครับผมค่าพลังก็จะสวยๆประมาณนี้สำหรับผู้รักษาประตูเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมสีเขียวเข้มหมดเลยดูดิเกือบตันร้อยอ่ะโหเกือบตันร้อยหลายอย่างมากคุณผู้ชมเก้าแปด เก้าหก เก้าแปด เก้าแปด เก้าห้าสุดเกินนะครับเนี่ยและลูกจัมแม่งก็ดีด้วยกระโดดดีนะครับผมสีเขียวแบบนี้แปดสิบเอ็ดนะฮะและ skill เนี่ยผมแนะนำให้เสริมนะครับผมมีแต่ skill จี เค ดูดิไม่มีแบบว่า fighting วันทพัฒน์หรือว่า skill การแบบเตะไกลๆแบบส่งไกลอะไรประมาณนี้นะครับผม skill ก็แนะนำให้เสริมประมาณนี้เลยนะครับผมเขียนไว้ให้แล้วนะส่วน genius ก็ยังไม่ได้เสริมเลยนะครับผมเพราะว่าหายากชิบหายเลยแต่ในคลิปนี้ช่อง genius ใครที่ดูเป็นประจำน่าจะรู้นะครับเราจะรีวิวตัวที่รีวิวนักเตะเอาไปไต่ rank ไม่ได้เล่นกับบอทเว้ยคุณผู้ชมและถ้าผมรีวิวฟานเดอร์ซาร์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูแบบเนี้ยมันจะดูยังไงว่าเฉินว่าซึ่งในการรีวิวไต่ rank ผมชอบบุกฝ่ายตรงข้ามมากกว่าเกมรับนะซึ่ง เกมรับมันก็แบบรอฟานเดอร์ซาร์มันปัดแบบนี้หรอผมคงไม่ยิงฝ่ายตรงข้ามเด็กก็หรอกครับยิ่งชุดหลักจีเนียสซะด้วยสังเกตดีๆนะครับช่องจีเนียสไม่ค่อยรีวิวกองหลังหรือผู้รักษาประตูส่วนมากจะรีวิวในตัวรุกนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันสนุกและมันและฟานเดอร์ซาร์มาแบบนี้รีวิวผู้รักษาประตูมันก็คงไม่สนุกใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็เลยคิดออกแล้วบอกตรงว่าไม่เหมือนชาวบ้านและชาวบ้านก็ไม่น่าจะไม่อยากเหมือนเราอ่ะแค่นั้นแหละเราก็เลยจะเอาฟานเดอร์ซาร์ไปเล่นตำแหน่งหน้าเป้าและรีสูตรสไตล์การอัพใหม่นะคุณผู้ชมส่วนใครที่อยากไปเป็นประตูเนี่ยผมก็บอกสูตรสไตล์การอัพไปแล้วแต่นี่สูตรสไตล์การอัพเล่นกองหน้าไงฟานเดอร์ซาร์เขามีส่วนสูงที่ดีเกือบสองเมตรยิ่งกองหน้านี่แหละยิ่งโขกดี คอยดูนะครับว่าผมจะอัพยังไงถ้าเอาฟานเดอร์ซาร์ประตูแล้วเอาไปเล่นกองหน้านะครับผม เป็นการรีวิวที่ไม่อยากเหมือนใครแล้วก็ไม่อยากไม่น่ามีใครอยากเหมือนด้วยนะครับนี่ ตัวสูงใช่ไหมเราก็ต้องอัพเกี่ยวกับลูกจัมป์เลยคุณผู้ชมลูกจัมป์นั่นก็คือ heading ลูกจัมป์นะฮะที่แบบเนี่ยสูงขึ้นเนี่ยอัพเอาเป็นเยอะๆเลย ไม่ต้องสนครับผม อัพไปสุดๆสิบเก้า <laughs> นี่คือเต็ม max แล้วนะครับอัพไม่ได้นะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะเสริมเกี่ยวกับแบบว่าเกมรุกการหาช่องนิดนึงนะครับผมก็คือซิกแซกนะอัพมาให้สุดเลยนี่อัพได้แค่นี้นะครับนี่คือตันแล้วนะ สามแล้วก็สิบเก้าคุณผู้ชมบอกตรงว่ากองหน้าอยู่ยากแล้วแค่นั้นแหละถ้าฟานเดอร์ซามาแบบนี้โอ้โหนี่เป็นตัวเกมแบบสี่สิบเอ็ดใช่ไหมตัวเกมไม่ได้บอกว่ามันเก่งแต่ผมจะเอาไปทดลองเล่นดูไว้ว่ามันอาจจะเก่งก็ได้นะครับผมอะไรที่ตัวเกมไม่ได้บอกแล้วเราแบบกล้าอยู่นอกกรอบแตกต่างแล้วแหวกแนวเนี่ยมันเก่งเว้ยนี่คือจุดที่ตัวเกมไม่ได้บอกเดี๋ยวถ้าแบบรู้ไปคนดูรู้เยอะมันอาจจะโกงไงแต่จีเนียนรู้ก็เลยทำมาให้ดูนะครับผมดูค่าพลังด้วยนี่สุดจัดไอสัตว์เอ้ย มีข้อดีก็คือความแข็งแกร่งมาดิใครจะชนนะกองหลังและลูกจัมแปดสิบเก้าเกือบเก้าสิบสีเขียวเข้มข้อดีอีกอย่างคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเขาตัวสูงมากเกือบสองเมตรแบบนี้และลูกจัมเกือบเก้าสิบสีเขียวเข้มอีกหนึ่งแต้มถ้าไปใส่ที่บูธนะเกี่ยวกับลูกจัมเนี่ยมันจะเก้าสิบอย่างแน่นอนคุณผู้ชมแล้วแบบนี้กองหลังใครมันจะโขกสู้ได้วะสูงก็สูงกระโดดก็ดีไม่มีใครโขกสู้ได้ชัวร์ถ้าไม่เชื่อเนี่ยดูคลิปนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมว่าฟานเดอร์ซาร์เล่นกองหน้าแล้วบวกกับสุดสไตล์การอัพที่เกรียนจัดจัดสัดสัดแบบนี้ <laughs> เขาจะเฉิดและจะโขกให้คุณผู้ชมได้เห็นซักกี่ลูกในเกมนี้นะแล้วเราไปลุยกันได้ เกม มาแล้วครับผมเกมนี้ผู้โชคดีของเราที่เจอฟานเดอร์ซาร์แล้วก็คือบาซ่าว่ะคุณผู้ชมขอแบบตึงๆเลยที่ปะพวกจัดให้นะฟานซีนะแค่นั้นแหละและเกมนี้ฟิต ฟานเดอร์ซาร์ผมฟิตด้วยโอ้โหตันสี่สิบเอ็ดแบบนี้อย่าประมาทนะครับบอกตรงว่ามีส่วนสูงที่ดี บอกตรงรอโขกได้เลยแค่นั้นแหละเฮ้ย โหฝ่ายตรงข้ามเกือบ full บาซ่านะครับเนี่ยแต่มันเอาฮาแลนด์มาทำไมวะเกือบจะ full บาซ่าแล้วนะครับผมโอ้โห แม่งเอ้ยนิดเดียวคุณผู้ชมถือว่าเจอฝ่ายตรงข้ามเน้นคอนเทนต์ว่ะโอ้โหมาแล้วมากำลังสาม หวานเจี๊ยบแค่นั้นแหละนายเกือบ full บาซ่าแต่นายเอาฮาแลนด์มาเสยวัดปะล่ะวัดไหมฮาแลนด์ตันหนึ่งร้อยหรอวัดกับนาฟานเดอร์ซาเราตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะล่ะแต่อย่าประมาทไม่เชื่อรอดูได้เลยว่าเขาจะโขกได้สักกี่ลูกในเกมนี้จะเป็นเดอะแบกในทีมผมได้หรือเปล่านะแล้วเราไปลุยกันได้เกม มาแล้วครับผมแล้วเกมนี้เล่นในบ้านเราซะด้วยจับตาดูนะฟานเราดีๆนะพวกช่องอื่นเนี่ยรีวิวยังไงไม่รู้ครับผมช่องผมไต่ rank นะแม่งจะเอาไปรีวิวผู้รักษาประตูแบบเนี้ยคือแบบจะรีวิวยังไงว่าในการไต่ rank อ่ะต้องแบบให้ฝ่ายตรงข้ามแบบบุกมาอย่างแบบนี้หรอแบบแล้วไม่ต้องได้มาครองบอลแบบนี้หรอมันไม่สนุกครับผม เราก็เลยไม่ค่อยช่องเราก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวกองหลังหรือว่าผู้รักษาประตูนะแต่ถ้าจะรีวิวจริงๆเนี่ยก็ต้องเอาไปเป็นหน้าเป้าเว้ยแค่นั้นแหละ ขออนุญาตเลยฟานเดอร์ซาเตรียม
Brillante maniobra.
นี่แหละนี่แหละลุยฟิโก้จังหวะนี้ขอแม่นๆให้นาฟาหน่อย <laughs> มึงไม่โขกว่าพวกโอ้โหแม่งใช้ตีนเฉย
Esos envíos pueden llegar a ser muy difíciles de defender.
ถือว่าทักทายนะครับผมโอกาสการยิงครั้งแรกของฟานเดอร์ซาเราแค่นั้นแหละแม่งอัพมากับสายเปิดโมงโดยเฉพาะจะเอ้าอุ้ยเกือบ
Estuvo bien pensado.
ประมาทนะประมาทนะ ล้อหลอกกับน้าฟานผมนะอ้าวแล้วไม่ได้สวน แบ็คเติม คาร์ลอสขอแม่นๆได้ปะขอแม่นให้น้าฟานหน่อย ขอแม่นๆหน่อยน้าฟานยกมือโคโก้ เฮ้ยโอ้โหแม่งบอลยังไม่ถึงแม่งกระโดดก่อนละ ใจเย็นดิ เขาอาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะคุณผู้ชม แล้วกูเลี้ยงออกอะไรวะมาดิสวนมาดิพวก เขาชอบเจาะทางรามีนเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่จะเล่นสเต็ปเหรออ่านทันไอ้น้อง โหเดี๋ยวดูแทง อ้าวขอบคุณมาก โอ้ยนี่แหละฟานเดอร์ซานายต้องพิสูจน์ตัวตนของนายจังหวะนี้ยกมือแล้ว สูงเกินไอสัตว์เอ้ยแม่งโมงชนคาน โคตรกุมขมับเลยคุณผู้ชมโอ้โหทักทายดอกที่สอง แม่งชนคาน โอ้จบแล้วฟานเดอร์ซาเรา เฮ้ยทำไมไม่เข้าไปเลยวะเอ้าอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้เทียนเปิดโมงเปิดโมงเปิดโมงฟานเดอร์ซาหาช่อง
Rompió por el costado.
หาช่องหน่อยคอคอเอ้าโอ้เปิดไม่ดีกูซัดแม่งละไม่สัดไม่สนแล้วอุ้ยเกือบ เอาเข้าทางเราอีก ฟานเดอร์ซาฟานเดอร์ซาโอ้ my god ดอกที่สามเป็นประตูสักที มาแล้วครับผมเป็นไงเอาสายเปิดโบฟานเดอร์ซาผม โอ้โหใช้โอกาสได้แบบก็ค่อนข้างเปลืองนะครับผมต้องดอกที่สามถึงจะเข้าอ่ะนี่แหละครับผมคนมีส่วนสูงที่ดี โอ้โหลูกแรกวอร์มลูกสองชนคานลูกสามเป็นประตู นี่ไงสูตรสไตล์การอัพจีเนียมของจริง <laughs> นี่แหละครับผมช่องเราไม่ได้เล่นกับบอทนะฮะถ้าเอาฟานเดอร์ซาไปเป็นประตูไม่รู้ว่า
Cuerpo para cubrir la pelota.
จะได้แบบจะได้รีวิวยังไงนะครับผมเพราะว่าผมชอบบุกฝ่ายตรงข้ามของที่โอ้โหแล้วโขงได้นะครับนั่น โอ้โหแต่เขาเริ่มจะหอบแดกแล้วว่ะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันแบบต้องวิ่งเยอะไง วานเดอร์ซาวิ่งหาช่องเยอะเกินไปครับผมหอบเริ่มจะแดกแล้วนะฮะ อุ้ยมาดิมาดิบาซ่าอุ้ยอุ้ยลุยฟิโก้ขอบโอ้ยสัตว์เลยแม่งมึง สไลด์ได้ดีชิบหายเลยคุณผู้ชมนับหนึ่งนาฟานจัดให้ดูชื่อผมด้วยแค่นั้นแหละนับหนึ่งแล้วนะต้องรอดูค่าครึ่งที่สองเนี่ยเขาจะยิงให้คุณผู้ชมได้เห็นได้อีกหรือเปล่านะเรามาต่อกันในครึ่งหลังนะคุณผู้ชมฮาแลนด์ฝ่ายตรงข้ามอยู่ไหนวะตันร้อยหรอเจอฟานเดอร์ซากูสี่สิบเอ็ดไปดิไอสัตว์ดีไม่สี่สิบเก้าอ่ะ โอ้โหเป็นไงฮาแลนด์หายออกจาก map นะครับผมแจ้งเกิดครับฟานเดอร์ซาร์แล้วอุ้ยแล้วได้บุกอีกฟานเดอร์ซาร์หาช่องหน่อยจังหวะนี้จังหวะนี้ฟานฟานเดอร์ซาร์แล้วคอกุ้ย โอ้โห เกือบโขกสู้ได้ นิดเดียว แล้วฝ่ายตรงข้ามได้สวนนี่มันจะทำชิ่งนั่นน่ะมันจะทำชิ่งผมอ่านอยู่อ่านอยู่ ตุลามดักไว้อยู่สวย เราอ่านเกมไว้แล้วนะครับผม โอ้แล้วไม่มีใครมารับบอลเลยชิบหายแล้ว ได้ยองอุ้ยอุ้ยส่งสวย โอ้โหแอบจะยิงมุมแคบมารากาเลยเหรอครับเนี่ยเอาเนี่ยเว้ยเรานำแค่ลูกเดียวก็อย่าประมาทฝ่ายตรงข้ามนะคุณผู้ชม ฟานเดอร์ซาฝังขออีกเม็ดได้ปะ จัดได้ทีได้ไหมพวก แต่รู้สึกว่าเขาเริ่มจะหอบแดกแล้วนะคุณโอ้ยโว้โห ไรครับเนี่ยโดนตีเสมอเฉยแล้วใครเป็นคนยิงแม่งมึงไม่ดูภาพช้าเลยวะ โอ้โหแรดฟอร์ดยิงว่ะโอ้โหแล้วฟานเดอร์ซาผมแม่งเริ่มจะหอบแดกปกติเฝ้าแต่หน้าเสาไม่เคยมาวิ่งแบบนี้ไงหอบแดกง่ายนิดนึงนะครับผมโอ้โหแล้วเกมลูก
Demostración de coraje.
เปิดไม่ได้ด้วย
No están dispuestos a entregarse.
เอาหน่อยดิว่าฟานเดอร์ซาพวก
Esa es la manera de cabecear.
นี่แหละ
Dos de los mejores equipos.
ฟานเดอร์ซาอยู่ไหน
Con tantas figuras desequilibrantes,
ปัด นี่แหละฟานเดอร์ซาฟานเดอร์ซาเตรียม
podría pasar cualquier cosa.
ขอขอแน่ๆหน่อยฟานเดอร์ซา เปิดไปโขกอุ้ยซัดซัดเรียบร้อยครับผมฟานเดอร์ซายิงใช่ปะ แพ้ตะกี้ไม่ใช่ใส่หัวขอให้เป็นชื่อฟานเดอร์ซาเถอะ เรียบร้อยฟานเดอร์ซายิงคุณผู้ชมตะกี้คุณหลิดซ้ำไม่ทันนะมันเข้าก่อนซ้ำนะโอ้โหน้ำสองลุ้นแฮตทริก วิเกินไป วิโอ้โหไอสัตว์ดื้อชิปโอ้โห ให้กูดีใจบ้างก็ได้ตอนยังไม่ทันไหเหม็นแม่งกูโดนตีเสมอ โอ้โหแล้วฟานเดอร์ซากูหอบแดกซะด้วย
El gol recibido los despabiló.
โอ้แจ้งเกิดแบบนี้กองหน้ากองหน้าบอกตรงกลัวฟานเดอร์ซาจัด
La sacudida que necesitaban para reaccionar y tratar
บอกตรงว่า สุดสไตล์กันอัพนี้
de buscar su mejor juego.
คิสมาให้แล้วอย่างดีแค่นั้นแหละ
Por suerte para ellos se encontraron con el empate casi de inmediato.
โอ้ยิง หนึ่งหัวหนึ่งว่ะ วิปาดฟานเดอร์ซาหลอดม่วงซัดเฮ้ย กดแฮตทริก ฟานเดอร์ซาร์กดแฮตทริกคุณผู้ชมมันเป็นไปได้ได้ไงครับเนี่ย โอ้ my god วิสุดสไตล์กันอัพจีเนียสของจริง โหแล้วแบบนี้กองหน้าอายอ่ะอายอ่ะบอกตรงอายทั้งทีมอ่ะฮาแลนด์แม่งฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ซัดสักลูกเลย กองหน้ามีอายเจอฟานเดอร์ซาของจีเนียสเข้าไป
El fastidio que debe tener el técnico rival.
<laughs> สุดเกิ น
No lo cerró nadie.
คุย บางตัวที่ผมรีวิวกองหน้า
Tuvo todo el tiempo del mundo para definir.
บางทีแม่งก็ไม่กดแฮตทริกเหมือนแบบนี้นะแต่ฟานเดอร์ซาผมกดแฮตทริกกับคุณผู้ชมจังหวะนี้รอเขา ก่อน
No les quepa la menor duda, es la figura del partido.
โอ้โหสไลด์กูอีกละ ไม่ชอบสไลด์ใช่
Pura eficacia frente al arco rival.
ไหม ปาดเข้าไปครับฟานเดอร์ซาโขกโอ้แล้วโขกได้คุณผู้ชมเห็นปะ
Con eso se acabó la historia.
คือโขกสู้กองหลังได้แบบชิวๆเพราะว่าแบบเขาสูง
Sancionado el partido.
ไง
Debe estar muy decepcionado.
เฮ้ยกองหน้าตัว bug meta ใหม่ที่ eFootball ไม่เคยบอกใครหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกมันเป็นแบบ bug ที่หลายคนไม่รู้แต่ GNius เอามาเปิดเผยแบบนี้ โอ้บอกตรงว่าคนใช้
Barcelona, a esta altura, ya no puede darse el lujo de malograr ocasiones.
กันลืมแน่อุ้ย สไลด์กูสไลด์ บ้างมาดิสไลด์มาสไลด์กลับชอบสไลด์นักใช่ไหมเอาแล้วกูทำอะไรเคลียร์ก่อนโอเค
¡Upa! ¡Aguanten, corazones, aguanten!
เฮ้ยคุณผู้ ชมผมเชื่อว่านี่แหละสิ่งที่ตัวเกมไม่อยากเปิดเผยสุดท้าย
¡Tremendo quite en el área!
GNius ค้นพบเว้ยเฮ้ย bug จัดไอสัตว์แม่งกดแฮตทริกเฉยกูงงโคตร the แบก กองหน้ายังอายแบบ
No acierta el pase y le cortan justo la jugada.
นี้อุ้ยแล้วฟานเดอร์ซาหาช่อง
Envío profundo a la carrera.
โอ้โห แต่เขาแม่งหอบแดกแล้วว่ะ
Cinco minutos y se termina esto.
เขามีส่วนสูงที่ดีนะคุณผู้ชมเขาเลยแบบหาช่องแล้วโขกได้นะฮะ เฮ้ยกูยัง
El resultado no está sellado,
ตกใจเลยแม่งกดแฮตทริกได้ ไง
ni mucho menos. Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos.
สัตว์เกินอุ้ยอุ้ยหยอด หยอดได้ฟาน เดอร์ซา <laughs> แต่เรื่องเรื่อง speed เรื่อง แทงทะลุช่องแบบนี้ฟานเดอร์ซาไม่เก่งนะฮะหอบแดกแล้วด้วย
El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Abre el juego por la izquierda.
เฮ้ยทดหกนาที เฮ้ยฮาแลนด์ดูฮาแลนด์ยังอายอ่ะฮาแลนด์ฝ่ายตรงข้ามไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
Lewandowski. Adivinó la intención
เกินไปปะ
y se interpuso justito.
เอ้าชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนนะ
Musiala.
ท้ายเกม แล้ว
La filtra la carrera.
สวย โอ้โหฝ่ายตรงข้ามไม่ได้บุกอีกกูว่ากูโดนหรือเปล่า อย่าโดนกู
Intenta un pase al disparo.
ตัวเกมมึงจะทดทำไมหกนาที
¡Gol! ¡Que explote la garganta!
กูโดนนาทีบาปอีกแล้ว
¡Que explote el corazón!
คลิปที่แล้วกูก็โดนนาทีบาป
La tribuna enloquece.
เอ้า
El partido está igualado.
กูนึกว่ากดยอมแพ้โอ้โห
Un final apasionante, Diego Latorre.
จบเลยฟานเดอร์ซาร์กูจะเป็นพระเอกแม่งเฮ้ยเกียร์ลูกเปิด เกียร์ลูกเปิดฟานเดอร์ซาร์
Fue mérito del atacante. Fue regalo de defensa mano a mano para estar el gol.
เอ้าเอ้า เอ้าดีๆซัดเอ้าฟานเดอร์ซาร์ โอ้โหเสียดา
Último,
ย
llegamos al final del partido.
คือตะกี้ถ้าเข้าเนี่ยคือแบบ
Se acaba.
โอ้โห mission โคตรจะ
¡Qué enorme partido nos regalaron! Gran partido, lluvia de fútbol, lluvia de goles.
สำเร็จ แต่เขากดแฮตทริกได้นี่ก็คือสำเร็จแล้วนะครับผมแต่ถ้าอยาก
Han igualado aquí, aquí Divino Fútbol.
ให้เซอร์ไพรส์มากกว่านี้คือถ้าตะกี้ เขายิงเข้าน่าจะ
Van der Sar llevándose la pelota del partido
แบบ จะสวยมากผมอุตส่าห์แบบจับแล้วแบบ
después de sus tres goles.
เอียงนิดนึงแล้วก็ปั่น
Comenta el partido para todo el mundo el señor Diego Fernando Latorre.
แต่เสียดายน่าจะเป็นแบบเท้าที่ไม่ถนัดนะ ครับผม
Pudieron sacar demasiadas diferencias con el rival, por falencias propias y por mérito ajeno.
โอ้โหเสียดาย ผมสาว ชัวร์จัด อ่ะ
Un empate que deja
เสมอ สามสามเฉย
sabor a poco.
คุณผู้ชมเกือบ
Tenés toda la razón, coincido aquí contigo.
แล้วเป็นไงฟานเดอร์ซาร์ผมแม่งโคตร the แบก
Vivimos una jornada inolvidable.
โอ้โหตัวเกมให้เอ็ม
Nos vamos a descansar completamente satisfechos.
วี พี เลยแบบนี้ใช่ปะดูแปดจุดห้า
Gracias de parte de Rodolfo Pecorelli y de Diego Latorre.
ฟานเดอร์ซาร์ เก้าสิบเอ็ดแปดจุดห้าครับ
Tengan ustedes
ผม
muy buenas noches.
แต่ถ้าเล่นหน้าเนี่ยค่าพลังตันแค่สี่สิบเอ็ดอะฮาแลนด์ฝ่ายตรงข้ามไม่ทำอะไรเลยฮาแลนด์ยังอายอ่ะคุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับฟานเดอร์ซาร์ของเรานะครับผมสุดสไตล์กันอัพจีเนียมันของจริงเล่นกองหน้าแม่งกดแฮตทริกอะใครจะไปคิดคือแค่แค่นับหนึ่งนับสองลูกผมก็ถือว่าแบบ แบบโอเคแล้วอ่ะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วแต่นี่แม่งกดแฮตทริกแบบอึ้งแล้วอ่ะแต่แม่งลูกที่สี่เกือบมาแล้วเสียดายผมเอาชัวร์แล้วนะครับผมแต่ผมเสียดายมากๆคือถ้าเข้าเนี่ยผมจะตกใจมาก ดับฝันฮาแลนด์จัดฮาแลนด์ตันร้อยไม่เห็นทำอะไรเลยกองหน้าธรรมชาติเจอฟานเดอร์ซาร์ผมกดแฮตทริกไปอ่ะแค่นั้นแหละ แล้วบอกตรงว่าเกมนี้เขาเป็น the แบกจริงๆนะคุณผู้ชมทั้งปีกซ้ายปีกขวาของผมถวายพานให้นะฟานแล้วสุดท้ายทำได้แค่นี้ก็ถือว่าแบบเซอร์ไพรส์ผมแล้วนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนดูด้วยอ่ะแค่นั้นแหละ ก็ฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับสูตรสไตล์การอัพฟานเดอร์ซาร์นะคุณผู้ชมนี่ หรือว่ามันคือแบบว่าตัวเกมที่ไม่อยากจะบอกใครและ ผมค้นพบได้ให้เอาไปเล่นกองหน้าผู้รักษาประตูสูงๆไปเล่นกองหน้า และอัพสูตรสไตล์การอัพกระโดดเยอะๆมันก็เลยเชิญแบบนี้ไงคุณผู้ชมส่วนใครที่จะเอาไปเป็นประตูก็แนะนำให้อัพสูตรสไตล์การอัพที่ผมบอกไปอันนี้คิดมาให้แล้วอย่างดีจริงๆนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.